ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EngineAura วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับยนต์ประกำครอบครัวที่ทุกคนรอคอยจากค่าย Isuzu นั่นคือ Isuzu สองพันยี่สิบหก รุ่น เก้า ที่นั่ง MPV ที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์การเดินทางของครอบครัวไทยสมัยใหม่ รถรุ่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของ Isuzu ในการสร้างรถอเนกประสงค์ที่ไม่เพียงแต่เน้นความกว้างขวางสะดวกสบาย แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งและความทนทานตามสไตล์ของแบรนด์ไว้อย่างครบถ้วน รูปลักษณ์ภายนอกของ Isuzu สองพันยี่สิบหก เก้า Seater MPV ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความทันสมัยและความพรีเมียมไปพร้อมกัน ตัวถังขนาดใหญ่แต่ถูกปรับสัดส่วนให้สมดุลด้วยเส้นสายที่คมชัดและโค้งเว้าอย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมเงางาม มีโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ตรงกลางที่บ่งบอกเอกลักษณ์อย่างภาคภูมิ ไฟหน้าเป็นแบบเลดทรงเพรียวที่ดีไซน์ให้รับกับเส้นกระโปรงหน้า ช่วยเพิ่มความหรูหราและความทันสมัยในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าออกแบบให้ดูสปอร์ตและแข็งแรง เสริมด้วยช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายอากาศ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบ two-tone ทำให้รถดูโดดเด่นและมีความสง่างามในทุกมุมมอง เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นว่ารถมีเส้นสายที่ยาวและต่อเนื่องตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจนถึงด้านท้าย เพิ่มความพลิ้วไหวและความหรูหรา ประตูบานใหญ่ทั้งสองฝั่งเปิดได้กว้างสะดวกต่อการขึ้นลง โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดที่ทอดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ ทำให้ดูมีเอกลักษณ์ชัดเจน ประตูท้ายเปิดกว้างเพื่อรองรับการขนสัมภาระได้อย่างเต็มที่ ภายในห้องโดยสารของ Isuzu สองพันยี่สิบหก เก้า Seater MPV ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดภายในตกแต่งด้วยโทนสีเบจตัดกับวัสดุโครเมียมแอร์ละลายไม้พรีเมียม ให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรูหราเบาะนั่งทั้งหมด สาม แถว เก้า ที่นั่งถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระผู้โดยสารได้อย่างดี เบาะแถวหน้าสามารถปรับไฟฟ้าเบาะแถวที่ สอง มีพื้นที่กว้าง และสามารถปรับเอนได้เพื่อความสบายในการเดินทาง ส่วนเบาะแถวที่ สาม ยังคงมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่โดยไม่รู้สึกอึดอัด ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ระบบความบันเทิงภายในมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงเพิ่มประสบการณ์การเดินทางให้เพลิดเพลินมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตช่วยให้ผู้ขับควบคุมได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบบอกข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนและทันสมัย ระบบปรับอากาศแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกแถวได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง ด้านสมรรถนะการขับเคลื่อน Isuzu สองพันยี่สิบหก เก้า Seater MPV มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางกลายเป็นไปอย่างราบรื่น เกียร์อัตโนมัติที่ปรับปรุงใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองทันใจ อีกทั้งยังมีระบบช่วงล่างที่ถูกปรับแต่งมาเพื่อรองรับน้ำหนักผู้โดยสารเต็มคันโดยยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของรถรุ่นนี้ มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับขี่ในที่แคบปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น เรื่องราคาของ Isuzu สองพันยี่สิบหก เก้า Seater MPV ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากการวิเคราะห์ตลาดและคุณสมบัติทั้งหมดที่รถคันนี้มอบให้ คาดว่าราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลสำหรับรถครอบครัวขนาดใหญ่ที่มาพร้อมความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ครบครันเช่นนี้ กล่าวโดยสรุป Isuzu สองพันยี่สิบหก เก้า Seater MPV คันนี้คือรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบายความปลอดภัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สามารถพาครอบครัวทั้งใหญ่และเล็กเดินทางไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจและภาคภูมิใจ หากคุณกำลังมองหารถ MPV ที่ครบเครื่องและคุ้มค่าที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก คันนี้คือคำตอบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์จากช่อง EngineAura แล้วเจอกันใหม่ในคลิป